สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีมังกรทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในรอบสัปดาห์ที่ 25-31 มกราคม ปี 64 ค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาหยิบไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีมังกรในรอบสัปดาห์นี้นะคะ หยิบได้เป็นไพ่ The Moon นะคะ คือมีความวิตกกังวล มีความกลุ้มใจนะคะ เครียดนะ ช่วงนี้นะคะก็ให้รักษาสุขภาพด้วยนะคะ อย่าไปหมกมุ่นหรือว่าคิดมากนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันก็ต้องมีวัฏจักรของมันนะคะ ก็หาเวลานะคะ ไปพักผ่อนนะ อาจจะไปทะเลหรือไปในที่ที่ คนไม่แออัดหรือว่าสวดมนต์อยู่บ้าน อาจจะฟังก็ได้นะคะ เปิด YouTube แล้วก็ฟังบทพระสวดทำให้จิตใจเราสงบได้นะคะ หรือว่านั่งวิปัสสนานั่งสมาธิสัก 2 นาทีหรือว่า 5 นาทีก็ได้นะคะ มันจะทำให้จิตใจเราไม่ฟุ้งซ่านนะคะ อาจจะมีความคิด เครียดเกี่ยวกับบุตรหรือว่าบริวารทั้งเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องงานด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะ ท่านที่ทำธุรกิจค้าขายต่างๆนะคะ ก็ยังพอหมุนได้บ้างนะคะ ไม่ถึงกับว่าแย่และไม่ถึงกับว่าดีนะคะ แต่โชคดีที่ยังมีลูกค้าเก่าลูกค้าประจำนะคะ แวะเวียนมาอุดหนุนอยู่บ้างนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับชาวราศีมังกรในรอบสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ